สวัสดีค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เริ่มทำให้หลายๆท่าน เกิดความไม่แน่นอนในการได้รับ รายได้ประจำ นะคะ เริ่ม ซึ่งมันเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น มาจนถึงปัจจุบัน สถานการณ์การแพร่ระบาดที่ทวีความรุนแรงไปทั่วโลกเนี่ย มันทำให้เศรษฐกิจรวมถึงเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยรวมเนี่ย มันแย่ลงนะคะ ทั้งเรื่องปากท้องของเราที่ต้อง อ่า มีค่าใช้จ่ายในการผ่อนรถ ผ่อนบ้าน เช่าบ้าน หรือค่าใช้จ่ายในเรื่องยูกยา ลูกไปโรงเรียน และเราถ้าเกิดเรา วันหนึ่งเราต้องถูกเลิกจ้าง เราจะทำยังไง เขามีอะไรให้เราบ้างนะคะ ค่าชดเชยเมื่อนายจ้างเลิกจ้าง ลูกจ้างรู้ไว้ เมื่อถูกให้ออกจากงานแบบกระทันหัน ตกงานแบบไม่ทันตั้งตัว สามารถเรียกร้องสิทธิ์อะไรได้บ้าง นายจ้างต้องจ่ายเงินค่าชดเชยเท่าไหร่ อย่างไร เพื่อให้เป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรม การตกงานเป็นสิ่งที่ลูกจ้างไม่มีใครอยากจะเจอด้วยกันทั้งนั้นนะคะ การถูกเลิกจ้างแบบกระทันหันแล้ว หลายคนถึงกับตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ สิ่งที่ควรทำอย่างแรกคือ การรักษาผลประโยชน์ที่ตัวเองควรได้รับ ว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ ถูกเลิกจ้างแบบไหนถึงได้รับเงินชดเชย ลูกจ้างจะได้รับเงินค่าชดเชยจากการว่างงานจากนายจ้าง เมื่อทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันขึ้นไปค่ะ และถูกให้ออกจากงานทั้งที่ไม่สมัครใจละ ที่จะออก ไม่ว่านายจ้างจะแจ้งล่วงหน้าหรือไม่ก็ตาม แต่มีข้อแม้อยู่ว่าลูกจ้างต้องไม่ทำผิดหรือถูกให้ออกจากงานด้วยสาเหตุดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ลาออกเองโดยสมัครใจ สอง ทุจริตต่อนายจ้างหรือกระทำความผิดทางอาญา สาม จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย สี่ ประมาทเลินเล่อจนทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง ห้า ฝ่าฝืนระเบียบการทำงานโดยที่นายจ้าง ได้ออกหนังสือเตือนไปแล้ว หก ละทิ้งการทำงานติดต่อกันสามวันโดยไม่มีเหตุอันควร เจ็ด ได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาสูงสุดให้จำคุก แปด สัญญาจ้างมีกำหนดระยะเวลาไว้แน่นอน ค่าชดเชยก็คือเงินที่นายจ้างต้องจ่ายให้แก่ลูกจ้างเมื่อเลิกจ้าง นอกเหนือไปจากเงินประเภทอื่น ซึ่งนายจ้างตกลงจ่ายให้แก่ลูกจ้าง ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา ห้า การถูกเลิกจ้างกระทันหันตามกฎหมายแล้ว จะได้รับเงินชดเชยสองอย่างจากนายจ้างคือ ค่าชดเชยถูกเลิกจ้าง และค่าบอกกล่าวล่วงหน้า โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ค่าชดเชยเมื่อถูกเลิกจ้าง เมื่อถูกให้ออกจากงานโดยไม่สมัครใจ และไม่มีความผิดใดๆ เงินชดเชยที่จะได้ขึ้นอยู่กับ เงินเดือนและอายุงาน ค่าบอกกล่าวล่วงหน้าก็คือการเลิกจ้างโดยลูกจ้างไม่ได้สมัครใจ แถมยังมีเซอร์ไพรส์โดยไม่บอกกล่าวล่วงหน้าอีกด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะได้ ค่าบอกกล่าวล่วงหน้าหรือที่เรียกว่าค่าตกใจเพิ่มด้วย นอกจากเงินชดเชยจากนายจ้างที่เราจะได้รับแล้ว ยังมีเงินชดเชยจากสำนักงานประกันสังคมอีกด้วยนะคะ ที่เราจะได้รับ โดยเมื่อเราทำงานกับนายจ้างตอนเราทำงานอยู่นะคะ เขาหักเงินสมทบเข้าประกันสังคม โดยหักทุกเดือนทุกเดือน เวลาเราออกจากงาน เขาเรียกว่าเงินชดเชยกรณีว่างงานค่ะ โดยเราสามารถไปขึ้นทะเบียนรับประโยชน์ทดแทนตรงนี้ได้ เราจะได้รับสิทธิ์กรณีถูกเลิกจ้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเขาจะจ่ายเงินให้จำนวน สองร้อย วัน แต่ต้องขึ้นทะเบียนภายใน สามสิบ วันหลังจากออกจากงานนะคะ ตรงนี้ผู้ประกันตนที่จะมีสิทธิ์ได้ตรงนี้ก็คือต้องส่งเงินสมทบ ก่อนออกจากงานหรือก่อนถูกเลิกจ้าง ไม่น้อยกว่า หก เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนย้อนหลังไป เมื่อเราถูกเลิกจ้าง เราสามารถไปขึ้นทะเบียนรับเงินชดเชย กรณีว่างงานที่สำนักงานประกันสังคม หรือตอนนี้เขาอำนวยความสะดวก โดยการขึ้นทะเบียนที่เว็บไซต์ของ กรมการจัดหางาน คือเว็บไซต์ อีเซอร์วิส ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยสามารถที่จะ ลงทะเบียนเข้าไป แล้วก็แนบไฟล์ บัญชีธนาคารเพื่อที่จะให้สำนักงานประกันสังคมโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ ไม่มีใครอยากที่จะเจอกับสถานการณ์ที่ต้องตกงานหรือถูกเลิกจ้าง นายจ้างลอยแพ หรือนายจ้างไม่จ้างต่อนะคะ แต่ด้วยสภาพการในปัจจุบัน มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวนะคะ เราอาจจะถูกเลิกจ้าง หรืออาจจะถูกให้ออกจากงาน ด้วยเหตุผลของเรื่องของเศรษฐกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เราต้องตั้งตัวรับนะคะ และก็ ต้องมองรอบๆตัวว่า สิทธิ์ที่เราพึงมีพึงได้ นะคะ เราต้อง รักษาสิทธิ์ของเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเราออกจากงานมา ประกันสังคมยังคุ้มครองในเรื่องของการรักษาพยาบาลหลังจากออกจากงานไปแล้ว หก เดือนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเราออกจากงานแล้ว ในเรื่องของความคุ้มครองจากประกันสังคมค่ะ ตอนที่เราทำงานเราส่งเงินใช่ไหมคะ พอเราออกจากงานประกันสังคมเขายังคุ้มครองในเรื่องของสิทธิในการรักษาพยาบาล ตรงนี้คุ้มครอง หก เดือนค่ะ หลังจากที่เราออกมาแล้วนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเป็นผู้ประกันตน ภาคความสมัครใจ หมายถึงว่าเป็นผู้ประกันตนเมื่อเราไม่มีนายจ้างแล้ว เราจ่ายเองนะคะ ตรงนี้เราต้องจ่ายในส่วนของนายจ้างและก็ส่วนของเราด้วยนะคะ โดยเราสามารถที่จะไปยื่นส่งประกันสังคมตามมาตรา สามสิบเก้า ค่ะ ภายใน หก เดือนหลังจากที่เราออกจากงานมาค่ะ ก็คือยื่นก่อนที่มันจะขาดเนาะ คือถ้าขาดแล้วเขาจะไม่ให้ส่งเองตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาสิทธิ์ตรงนี้ด้วยค่ะ ถ้าเราอยากเป็นผู้ประกันตนอยู่ในระบบประกันสังคม เราก็ไปยื่นเรื่องหลังจากออกจากงานแล้ว ไม่เกิน หก เดือนนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปยื่นช้าหรือเกิน หก เดือนไปแล้ว เราเพิ่งมาคิดได้ว่า เอ๊ะ เราอยากจะส่งเงินประกันสังคมอีก เราก็ไปยื่นเรื่องตรงนี้เขาจะไม่ให้ยื่นเป็นผู้ประกันตนส่งเงินเอง คือมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ยกเว้นว่าเราจะไปมีนายจ้างใหม่ เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ทำงานกับนายจ้าง พอออกจากงานปุ๊บ เราถึงจะมายื่นส่งเองได้ หรือก็จะต้องไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ คือผู้ประกันตนทางเลือกที่ทำอาชีพอิสระอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งมันมีทางเลือก หนึ่งร้อย บาท หนึ่ง สามร้อย บาท อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราออกจากงานแล้ว เรายังพอมีกำลังที่จะส่งเงินกับประกันสังคมด้วยตัวเอง และก็ยังมีความประสงค์ที่จะเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม ตรงนี้นะคะ ก็คือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะไม่แตกต่างจากผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม เท่าไหร่นะคะ อ่า จะแตกต่างตรงในเรื่องของกรณีว่างงานมาตรา สามสิบสาม อ่า จะได้สิทธิกรณีว่างงาน ก็คือเมื่อเราทำงานกับนายจ้างเนาะ เวลาเราออกจากงานมาเราก็ขึ้นทะเบียนว่างงานได้ แต่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะไม่ได้สิทธิ์ในเรื่องของ อ่า เงินชดเชยกรณีว่างงานค่ะ แต่สำหรับผู้ประกันตนที่ อ่า มีเงิน มีสิทธิ์ได้รับเงินในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ที่เงินลูกนะคะ ตรงนี้น่าส่งค่ะ เพราะเราก็ยังมีสิทธิ์ค่ะ เพราะบางคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ก่อนหน้านี้ยังได้เงินในเรื่องของสงเคราะห์บุตรเลย แล้วพอออกจากงานแล้วทำไมไม่ได้ ก็คือเมื่อเราออกจากงาน มันไม่มีการหักเงินสมทบเข้ากองทุนนะคะ ตรงนี้ประกันสังคมเขาก็เลยไม่ได้จ่ายให้ แต่ถ้าเราสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เรามีการส่งเงินเข้ากองทุนในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตร เราก็ยังได้รับการชดเชยเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับคนที่สนใจที่จะยื่นเป็นผู้ประกันตนตามระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ก็อย่าลืมนะคะ หลังจากออกจากงาน หลังจากถูกเลิกจ้างหรือลาออก ต้องไม่เกิน หก เดือน ให้รีบไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ถ้าเกินแล้วจะไม่ได้สิทธิ์ ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ สาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Maitao Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ